วัสดีทุกคนนะ มาพบกับช่องโมโม่ผจญภัยอีกแล้ว โอ้ยแต่วันนี้โมโม่ ปวดหัวจังเลย เอ๊ะ ทำไมโมโม่เป็นอย่างนี้อ่ะ ทำไมโมโม่มีปีก เอ๊ะ แปลกๆแล้วนะ โมโม่ ต้องออกไปด้านนอกหน่อยละ ประตูเปิดยากจังเลย เอ๊ะ ไฟดับเหรอทุกคน นี่ ไอ้พวกนี้เนี่ย ก้มหน้าก้มตาทำไมกัน อุ๊ย ใครอะ นางฟ้าเหรอ เอ๊ะ ทำไมนางฟ้าอยู่ที่นี่ด้วยล่ะทุกคน แปลกๆแล้วนะ นางฟ้าอย่าเพิ่งไปสิ โอ้ยทุกคน ทำไมนางฟ้าวิ่งหนีเราอะ โอ้ย น่ากลัวจังเลย แม่สาวหัวไก่เราจะรอดไหม ต้องไปหานางฟ้าแล้วทุกคน เอ๊ะ โอ้ย ยากจังเลย ทำใจดีๆนะแม่สาวหัวไก่ นางฟ้ารอก่อน แอะ นางฟ้าหนีไปแล้วทุกคน รีบตามไปเร็ว โอ้ยร้อนมากเลย โรงพยาบาลบ้าอะไรเนี่ย หรือไม่ใช่โรงพยาบาลนะทุกคน อุ๊ย อุ๊ย อะไรอ่ะ ออกไปนะ มิสเตอร์เชนออ อุ๊ย ทำไมอ่ะ เป็นภาพลวงตาเหรอ ทำไมเขาหายไปแล้วล่ะ โอ้ย บันได แล้วทำยังไงเนี่ยถึงโมโม่จะกลับมาเป็นตัวเดิมได้อะทุกคน แหละ โอ้ยแม่สาวหัวไก่ โอ้โอ้โอ้ยทำ โอ้โห ลมพัดแรงมากเลยทุกคน นี่ขนาดพัดลมสนิมเขรอะนะเนี่ย โอ้ย โอ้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 ยโอ้ย จะปิว สไลด์แปรดแปรด โอ้โอ้ยโอ้ย โอ้ย กว่าจะผ่านมาได้ทุกคน แล้วอันนี้ต้องไปทางไหนเนี่ย ด้านหน้าเป็นห้องอะไรกันน่ะ เหมือนห้องขังเลยทุกคน น่ากลัวมาก แต่ฉันไม่กลัวหรอก เพราะโมโม่หน้าตาน่ากลัวกว่าเยอะ ฮิฮิ เราต้องลงไปในห้องขังเหรอ แม่สาวหัวไก่ ตามหานางฟ้าก็เร็ว นางฟ้าไปไหนแล้วเนี่ย ตั้งแต่ผ้าตรงรั้วลวดหนามตรงนั้นก็หาไม่เจอแล้วเนี่ย โอ้ย นางฟ้า ทุกคนนางฟ้าหนีเราอีกแล้วว่ะ แปลกๆแล้วนะ อันนี้ทุ่งข้าวโพดหรือเปล่า อุ้ยทำไมข้าวโพดพิกเซลอย่างงี้ล่ะ อุ้ยมืดเฮ้ย เกิดอะไรขึ้นอ่ะ โอ๊ยเชี่ยน่ากลัวมาก ทุกคน มันเป็นพี่หมี ตุ๊กตาหุ่นไลกา ทุกคนต้องไปทางไหนอะ โอ้ยฝันร้ายอีกแล้วเหรอเนี่ย ต้องไปยังไงอะ โมโม่หาทางกลับบ้านไม่เจอทุกคน โมโม่ชักจะกลัวแล้วสิเนี่ย อุ๊ย อุ๊ยเหมือนเห็นเงานางฟ้า นางฟ้า โอ้ไม่ทันอีกแล้ว นางฟ้าวิ่งไวจังเลย นางฟ้าหายไปไหนแล้วล่ะ โอ้ยผิดด้านอีกแล้ว โมโม่มึนจริงๆนะเนี่ย ไม่ใช่แค่โมโม่นะ คนเล่นโมโม่ก็เงินเหมือนกัน ทุกคนใกล้แล้ว เราใกล้จะผ่านไปแล้ว นิดเดียวนิดเดียว อย่าเดินเบี้ยวอีกนะจ๊ะ เมื่อกี้เดินเบี้ยวแล้วคิดเลย อุ๊ย อะไรอ่ะ โอ้นางฟ้าเหรอ นางฟ้ากลับมาก่อน ทุกคน โมโม่กลัวจังเลยอ่ะ โมโม่เห็นนางฟ้าวาร์ปได้ ทำยังไงดีทุกคน นางฟ้ากลับมาก่อน อุ๊ย ทุกคนเขาโดนตะขอเหรอ ฮุก แฮงบายฮุก เอ้ยทำไงดีเนี่ย มืดอีกแล้ว อุ้ยอุ้ยซอมบี้ ทุกคนซอมบี้ หนีแล้ว โอ้ น่ากลัวจังเลยนี่ ฉันกลัวจังเลย กรีดร้อง <laughs> น่ากลัวจังเลย กรีดร้องเร็ว อาไม่ อา ซอมบี้ที่น่ากลัว โปรดอย่าทำร้ายฉันเลย ฉันกลัว อาไม่ โอ้โน โอ้โน เอ้า ซอมบี้หายไปอีกแล้วทุกคน เกิดอะไรขึ้นอีกเนี่ย มันเริ่มไม่ชอบมาพากลแล้ว แต่มันไม่ชอบมาพากลตั้งแต่เธอเจอเชนออแมนแล้วไหมโมโม่ อุ๊ย อุ๊ย อะไรอ่ะ ด้านนึงนะ หนังควายจี
ซา ชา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  ตูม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  ซา